สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ตอนยามมื้อแลงครับมื้อนี้ก็ สิบสี่ค่ำนะครับ เป็นมื้อกวนข้าวทิพย์ของ หลายๆหมู่บ้านเนาะครับมื้อนี้ เป็นมื้อกวนข้าวทิพย์ สำหรับวัดรังสีชัชวาลก็กวนแล้วครับ มื้อนี้ก็สิมีวัดใหม่ครับวัดใหม่
นี่นะครับ
ของอำเภอสมเด็จนี่แหละครับ บรรยากาศอยู่ข้างหนองครับนี่ บรรยากาศข้างหนองคัน ว่าจะเป็นจั่งใดครับยามคืนเนาะครับ เดือนยังไม่เต็มดวงเต็มที่ครับ
ดวงจันทร์นะครับ สถานที่ก็ สวนสาธารณะ
ตอนนี้ยังอยู่ที่บริเวณหนองคันอยู่ครับ หนองคันหมู่สามนะครับ ชุมชนหมู่สาม สิบสี่ค่ำนะครับ วันนี้ เป็นวันกวนข้าวทิพย์ของ หลายๆหมู่บ้านนะครับ ถ่ายภาพบรรยากาศพี่น้องเบิ่งครับว่าเป็นจั่งใด อีเดือนขนาดบ่ทันเต็มดวงเลยครับนี่
งามนะครับสวย
ก็ยังงามอยู่ครับงาม
วันนี้สิบสี่ค่ำนะครับวันนี้
ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
สี่ค่ำ
บรรยากาศ กลางค่ำกลางคืนนะครับ อันนี้มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ในบ้านนะครับ เข้ามาในบ้านแล้ว
มีหลาย
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง
หลายสถานที่นะครับ
อยู่ในบ้านเป็นจั่งใดครับ
ดวงจันทร์ครับ
ดวงจันทร์งามบ่ครับอยู่ใน ทุ่งนาเนาะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ มาเก็บภาพบรรยากาศ เสนอภาพบรรยากาศมื้อ สิบสี่ค่ำมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ แต่หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านมื้อก็สิมีมื้อกวนข้าวทิพย์แล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละครับ เบิ่งภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อครับผม สวัสดีครับ